ล่าสุดค่ะ เสียแชมป์ส่งออกทุเรียนไปจีนอีกแล้ว ไทยตามหลังเวียดนามอีกแล้วนะคะ
ในขณะ
53 ตันกว่าที่จีนเขารับทุเรียนเข้าสู่ประเทศเขา เป็นของเวียดนามไปแล้ว 32 ตันกว่าค่ะ
ครับ
เป็นของไทยแค่ 19 ตันกว่าเท่านั้นเอง
ถ้าเทียบเป็นปีต่อปีนะเอา2เดือนแรกของปีนี้นะเวียดนามเนี่ยโต 2.4 เท่าเลยนะทั้งปริมาณและมูลค่าแต่ถ้าดูประเทศไทยแล้วเนี่ย
ใช่
ปริมาณของไทยในการส่งออกทุเรียนไปจีน2เดือนแรกของปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว 50% มูลค่าลดลงไป 45%
ก่อนหน้านี้เนี่ยไทยเราพ่ายแชมป์การส่งออกข้าวให้กับเวียดนามไปเนาะ
อย่าบอกนะ
ล่าสุดค่ะ เสียแชมป์ส่งออกทุเรียนไปจีนอีกแล้ว
อ้าว
คือคุณผู้ชมจำได้ไหมประมาณปี 2561 เนี่ยโอ้โหพี่จีนเขาฮือฮาเขาตอบรับทุเรียนไทยกันมากถึงขนาดช็อปออนไลน์อ่ะ
ครับ
80,000 ลูกภายใน 1 นาทีอ่ะ
หมด
โอ้ฮือฮามาก ถัดมาเพียงไม่กี่ปีตอนนี้ไทยตามหลังเวียดนามอีกแล้วนะคะ
คือถ้านับแค่2เดือนแรกของปีนี้นะครับจีนนำเข้าทุเรียนสดเนี่ยรวม 53.11 ตันมูลค่าเนี่ย
53 ตัน
283.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็หมื่นกว่าล้านบาท
ค่ะ
เป็นปริมาณก็เพิ่มขึ้น 0.4% แต่มูลค่าลดลงเกือบ 1% ถ้าเทียบกับปีที่แล้วในขณะ
53 ตันกว่าที่จีนเขารับทุเรียนเข้าสู่ประเทศเขา เป็นของเวียดนามไปแล้ว 32 ตันกว่าค่ะ
ครับ
เป็นของไทยแค่ 19 ตันกว่าเท่านั้นเอง
มูลค่าของเวียดนามเนี่ยขึ้นไปที่161ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ในเชิงมูลค่าของไทยเนี่ย120ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเทียบเป็นปีต่อปีนะเอา2เดือนแรกของปีนี้นะเวียดนามเนี่ยโต 2.4 เท่าเลยนะทั้งปริมาณและมูลค่าแต่ถ้าดูประเทศไทยแล้วเนี่ย
ใช่
ปริมาณของไทยในการส่งออกทุเรียนไปจีน2เดือนแรกของปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้ว 50% มูลค่าลดลงไป 45% เอาง่ายๆว่าเราส่งออกทุเรียนไปจีนใน2เดือนแรกของปีได้น้อยลงครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหหายไปครึ่งหนึ่งแต่ในขณะที่เวียดนาม ส่งออกทุเรียนไปจีนได้เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นทั้งหมด
2.4 เท่า
ใช่ทั้งปริมาณและมูลค่าแต่ว่ายังแอบมีความหวังเพราะว่านี้เป็นสถิติมกรากุมภาหน้าทุเรียนของไทยจริงๆเนี่ยสตาร์ทกันตั้งแต่ประมาณช่วงนี้แหละนะคะแล้วก็กินระยะเวลาไปจะมีทุเรียนตะวันออกแล้วก็ไปเป็นทุเรียนใต้แต่ทุเรียนใต้เนี่ยเผชิญปัญหาว่ามันไปชนกันกับช่วงที่ทุเรียนของจีนเขาผลผลิตออกเหมือนกันก็หวังไว้กับทุเรียนตะวันออกช่วงนี้แหละ
คือ ผลผลิตของเวียดนามเนี่ยเขาออกทั้งปีเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีโดยเฉพาะช่วงฤดูกาลที่ไทยเนี่ยไม่มีผลผลิตทำให้ทุเรียนเวียดนามเนี่ยไร้คู่แข่งความใกล้ตลาดก็สามารถทำให้ส่งออกอะไรเอ่ยก็ค่าขนส่งถูกกว่ามันติดกันน่ะ
ใช่ เขาก็ไปเก็บ เขาใกล้กันมากกว่าไทย ค่ะ
มีพื้นที่ปลูกต้อง 422 แห่งมีโรงงานบรรจุทุเรียนสด
153 กว่า
153 กว่าแห่งทั่วประเทศนะฮะ
ใช่ อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ แผนในอนาคตของเวียดนามเนี่ยเขาเตรียมที่จะทำรถไฟความเร็วสูงเขาไปจับมือกับประธานาธิบดีสีแล้วเรียบร้อย เชื่อมรางต่อเข้าจีนเลยค่ะ นั่นหมายความว่าการส่งออกสินค้าของเขาเนี่ยมันยิ่งสะดวกแล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นคงความสดอะไรต่อมีอะไรเอาไว้ ต้องจับตาดู แล้วราคาอย่างที่บอกไปว่ามันมีเชิงปริมาณและเชิงของมูลค่า
ครับ
ราคาส่งออกทุเรียนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ฟิลิปปินส์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3 ดอลลาร์กว่าต่อตัน
ครับ
เวียดนามเขาทำราคาได้ถือว่าดีขึ้นมาเลยนะคะ ประมาณ 4.916 ดอลลาร์ต่อตัน ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ย 6.133 ดอลลาร์ต่อตัน คือต้องยอมรับว่าราคาทุเรียนไทยแพงกว่า แต่ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ฤดูในช่วงมกรากุมภาที่ผ่านมา ทีนี้ไทยของเราเนี่ยก็เตรียมค่ะฮับทุเรียนคือสั่งการมาเนี่ย 9 เมษาสั่งการในที่ประชุมครม.ว่าเราจะเป็นฮับทุเรียน ถัดมาเพียงไม่กี่วันหลังจากนั้นข่าวก็ออกว่าเราเสียแชมป์เวียดนามไม่รู้ท่านนายกว่ายังไงบ้าง
ท่านนายกเขาอาจจะเห็นมาก่อนหน้านี้ไงท่านก็บอกว่าสั่งการให้กระทรวงเกษตรเนี่ยเสนอร่างกฎหมายกำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตรสำหรับหลักปฏิบัติในการตรวจสอบและรับทุเรียนสำหรับโรงรวบรวมและโรงคัดบรรจุ
ค่ะ หรือว่าหลง
เอาง่ายๆว่าออกกฎหมายคุมการส่งนำเข้าส่งออกตรวจรับของลงนี่แหละเพื่อกำหนดมาตรฐานรักษาคุณภาพส่งออกไปต่างประเทศป้องกันไม่ให้มีการตัดทุเรียนอ่อนมาขาย
คุณภาพ ใช่ นี่แหละนะคะ ก็เป็นสาระหลักสำคัญทีเดียวที่จะผลักดันในเรื่องนี้พามาดูกันนิดนึงนะคะ แผนที่จะผลักดันให้ไทยเป็นฮับทุเรียนได้ในเชิงคุณภาพเนี่ยกำหนดให้โรงคัดบรรจุทุเรียนหรือว่าลงนะคะต้องมีใบรับรองมาตรฐานใช้เกณฑ์ตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียนนะนี่คือเปอร์เซ็นต์ค่ะถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยน้ำหนักแห้งต้องไม่น้อยกว่า
ครับ
32% ทุเรียนชะนีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งไม่น้อยกว่า 32 เช่นกันแล้วก็ทุเรียนกระดุมเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งต้องไม่น้อยกว่า 28% ซึ่งเดี๋ยวพอประกาศร่างกฎตรงนี้ออกมาแล้วลงราชกิจจานุเบกษาปุ๊บ ชาวสวนทุเรียนก็ยังมีเวลาอีก1 ปีนะคะกว่าจะบังคับใช้ประกาศดังกล่าวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกค่ะคุณหมอชัยวัชรงค์บอกว่าการออกกฎหมายเนี่ย
ในการปรับตัว บอกว่าการออกกฎหมายเพื่อป้องกันการลักลอบตัดทุเรียนอ่อนขายจะสามารถควบคุมการส่งออกทุเรียนไทยให้มีมาตรฐานและช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันครับเพราะว่าไทยเนี่ยเป็นผู้นำด้านการส่งออกทุเรียนในตลาดโลกและถือเป็นสินค้าดาวรุ่งครับที่สร้างรายได้ส่งออกมาที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย120,000 ล้านเลยนะครับผลิตทุเรียนได้ 900,000 ตันเป็นการบริโภคภายในประเทศเพียงแค่ 300,000 นะฮะที่เหลือส่งออกหมดเลยนะครับส่วนมากก็คือไปจีน
ให้กำลังใจต่อไปนะคะว่าจะได้เป็นตามนี้หรือไม่อันนี้คือปี 67 นะ ก็ตั้งเป้าไว้นะคะว่าอยากจะเพิ่มขึ้นมากกว่า 1 ล้านตัน แล้วก็การบริโภคจะเพิ่มขึ้นเป็น 15 เท่าในอนาคตหรือว่าประมาณ 15 ล้านตัน ไทยเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าการส่งออกทุเรียนได้ถึง 1 ล้านล้านบาทถ้าสามารถทำตามเป้านี้ในตลาดจีนให้ได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นตลาดหลักตลาดใหญ่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
มีขายแล้วที่ C1 Book Center ทุกสาขาตั้งแต่ 19 เมษายนเป็นต้นไป
ตั้งแต่ 19 เมษายนเป็นต้นไป